มาเด้อพี่น้องมากินข้าวมาทะเลก็ต้องกินอาหารทะเลนะคะพี่น้อง
เดี๋ยวไปได้เอาหมวกอื่นหมดเลย
มาค่ะพี่น้อง
เราบ่กินเราทายอย่างเดียว
มาทะเลก็กินอาหารทะเลทั้งกินทั้งทายนะคะ ทุกคนว่าได้กินอย่างเดียวนะคะ
จะอยากออกหลาย
โอ้อันขากล่องอยู่ทั้งรถพี่ๆเลยเนาะ
ย่านบ่ได้ออก
แม่นเลย
บ่ได้
ไปทายคือกันหมดละ
ย่านได้ให้ย่านได้ให้
แซ่บบ่คะผู้บ่าวสองคนนี่ผู้บ่าวรอสองคนนั่งน้ำกันแพ็คคู่หล่อนะคะทั้ง
รอต้องคนนั่งน้ำกันแม่นบ่
รอทั้งคู่
เกิดผู้สาวกินข้าวมันที่ล่ะ
นั่นรอสามรอสามเงยหน้าขึ้นเมืองรอสามรอสามเอาปะปั้นเขาไปยังปะปั้นบาทนี่
เอา
โอ้ยกระเสิร์ฟร้าน
มันแทรกความรอหลานได้บาทนี่
เสิร์ฟลูกเสิร์ฟหลานเนาะ
เกิดผู้สาวกินข้าวเนี่ย
แล้วล่ะสวยสวยอีกสวย สวยกับแพ็คคู่นะคะทุกคน
ไปจังไหนก่อนเนาะ
มีทั้งสวยทั้งหล่อนะคะมามันนี่
คนนอนอยู่กับงามอยู่เด้อ
กินน้ำก่อน
ถ้ามันกินหัวมากิน
กินน้ำในเด้อค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำเท่าแล้วบ่
มาทะเลก็ต้องกินทะเล
ใช้ละไว้เถิงน้ำจิ้มไว้บ่เถิงน้ำจิ้มแบ่งเอา
น้าขอไปหากันหมดเนาะ
เอาเนี่ย
เด้อ
นอกน้าขอไปหาอีน้องเหนือ
ซิมมึง
เดี๋ยว
คุณครูบ่ได้ไปเที่ยวกับผัวดิ
น้ำจิ้ม จิ้มรสเด็ด
แล้วไปยังไง
ลองปลาหมึกนะคะทุกคนซ้ายมือเลย
โรงแรมจองตั๋วอย่างเดียว
ชิ้นแรกแซ่บไหม
มื้อหยุดก็บ่ไป
อาหารสดๆจากทะเล
ไปมื้อเดียวละ
เออเชื่อ
รถยังบ่หลายเนาะคนยังบ่หลาย
อืม
เดี๋ยวเขาจะว่าคอยเขา
แซ่บ
จิ้มตัวอะไรตัวนี้เปรี้ยว
แซ่บ ตัวผู้ยาวมัน
ว่าน้ำจิ้มได้ด้วยน้ำจิ้มได้
ตัวนุ่งก็เลยยืนจะเขาใช้คอยว่า
เอาขี่เครื่องไปเหรอหรือว่าขี่รถไป
ไปกินแหละ
อ๋อกลับไปเช่ารถ
มากิน ว่าอยากไปน้ำไปบ่ได้
เข้าท่า
ไปหาบ่ได้ที่จะไปหากับเขากับน่ะ
แซ่บบ่คะ แม่ครัว อร่อยไหมคะ ชอบไหมคะ
เคย
ดีบ่คะแม่มือนี่
ว่ามากินนี่กัน
มาเด้
แม่งพูดมา
อย่าทายเรื่องคนเขาไปหาร้านข่อย
บ่ทายเด้อเขาทายแต่ผู้บ่าวเขาบ่ทายเด้อ
อาทิตย์ก็ไป
พ่อใหญ่
ไปหาร้านข่อย
โอ้ยจะไปหา
กินร้านร้านข่อยไปเลย
บ่ได้บ่ได้ตายพวกคนเรียกเขาเรียกเขากล้องน้ำเขาเขาอยากเห็นแต่ผู้บ่าว
แน่ ให้ให้ไอ้น้อยมันนั่งหนีเด้อไอ้น้อยมันนั่งหนี
เดี๋ยวขอย่างมึกเลย
ใส่นี่
ให้
ใส่หนอ
ปลาหมึกสดแซ่บอีหลีทุกคนจิ้มกับรสเด็ดอีหลี
กินพักมันยังยายน่ะ
แซ่บ
นั่งทีน้อยนายนั่ง
นั่งเลยไปฟันนั่งเลย
ใช่ใจอีก นั่งอยู่คนนั่ง
อยากให้อีน้อยนั่ง
ทายเจากของช่องหลายดอกก็เลยทาย
กูอยากนั่งไก่คนงามมันได้สิได้นั่งบาด
ผู้บ่าว
ฮะ
เพิ่นมาให้ข่อยนั่งก็สิไปนั่ง
ไม่ให้นั่ง
น้ำร้านข่อยมันมาให้ข่อยนั่ง
โอ้ย
ก็สิได้
นั่งตักกูเลยนี่ นั่งตักกูเลย
นั่งบ่ได้ก็ต้องการทายคนรอ
นั่งใส่เอาหนูนั่งกับคนรอลูกกูอยู่ดอกแต่นะอันนี้ไปให้ลูก
รอเซ็กแพ็กสาม
โอ้ยนั่งไก่รอก็บ่ได้
ไม่ใช่แต่ท้องปลอมอ่ะ
เออเขาว่าบ่ให้กูใส่ไปซื้อของซื้อของกูสิขาพันว่ากูสิบอกเขามาท่องของบ่ถึงไปบอกเขาสิขาพันว่า
ว่ามันเสียแล้ว
มาหอดเพื่อนใจได้ลูกว่า
บ่เจ้า
ว่ามันเสียแล้ว
โอ้ยนั่งลูก
ใส่ล่ะ มันสั่งกูเด็ดขาดไว้จะใส่
ไม่นั่งกันนั่งกลางเลยนะ
ไปยังก่อน ไปซื้ออะไรเขาสิทุกต่อยคนหลายๆแม่นพวกมันอีก
เอามากัน
แม่นจ้ะ
เมื่อย
มันไว้จะได้
แม่น
แต่ล่างท้องมันผู้เดียวมันยังกล้าปลด
มันขอยาถ้าพ่อลูกเคย
จังว่าได้ยินข่าวว่าว่านก่อน
บ่จักแล้วบาดนี้ลูกว่ายาได้อีแมนแหงเพะ
ผู้เดียวเท่านั้นได้
กูบอกว่านี่ดอกของปลอมเตียว บ่ได้เด็ดขาดมันบ่า
มึงแซ่บๆนี่หนูเอาไหม
บาดเบิ่งอุ้ยคนตะยานอีหลีมีแต่บอกเป็นตะยาน
หนู รู้สึกหวานหวาน
แม่นความลูกกูตัวนี้
เออมันลงแล้วครับ
มันอยู่ไกลเกิน ไม่ต้องกินนะ
ไป
แม่ผู้นั้นคือบ่เขามากินข้าว
เขามากินหน่อยป้าไปให้ละ
มันบอกเขาแม่ ไปให้ละ
ไปพริกก็ได้ค่ะน้ำพริกเอาก็ได้
ไปให้ละ
ไม่กินไม่กิน
อืมสมอย่างเดียว
เบิ่งที่เบิ่ง
มันสิเย็นได้หมูสิกินเบิดปลาแล้ว
ที่ความมันอบกุ้งมันแสบบ่
จำหุ่งเหมือน
ตาเขากินบ่หมดหรอก
รสแบบนึง
ก่อนจะไปเธอจะได้เปลี่ยนเสื้อแหละมันเปื้อนเสื้อ
อืมเขากินบ่เบิด
อันนี้มันเปื้อนเสื้อ
น้องใบเทสุดอาบน้ำ
หรอกตาเย็นหนูก็กินเขา
เปลี่ยนหยังใจให้นะ
ขอบ้านเลขที่เท่าไหร่
กินทำไมเบิดปลาหนูแล้ว
เรือต้องแจ้งรอปอพหน้าหมู่บ้าน
เจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบห้าค่ะ
เบิดก็ได้ กินน้ำใหม่เบิดเด้อ
รปภหน้าหมู่บ้านเขาบ่มีบ่แม่นบ่
มีค่ะ
นี่ ไม่อยากจะแล้วเขาหลบประจำ
มีอยู่บ่ อ๋อ
นี่ค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่
จังน้อยแล้วก็ปั่นจักรยานมามันแล้วปั่นมาหรอ
อืม มันก็คือมาถ่ายมาหายังอยู่
บ่ทายเขาบ่มักเขามักคนรอ
โอ้บ่
ทายเฮ็ดหยังทายคนรอวัยรุ่น
โอ้ย
แม่เฒ่าก็บ่เอา
บ่ได้เขาน้ำเขาแล้วเนาะไอ้บอกกูไปทาแป้งไว้เด้อจ้ะ
อืม ให้ว่าบ่มีอีหลีก็ทายผู้เฒ่าก็ทาย
โอ้ย ทำไมออกกล่องเนี่ยตอนเนี่ย
<laughs> แต่มีวัยรุ่นบ่แคร์คนเฒ่า
โอ้ยมาฟังฟังเรื่องเขามีวัยรุ่นมาแค่คนเขาเขาบ่ะ
กลายเป็นไง
ตาย
เราจะว่าไม่รู้แค่เขาหนาว
กลายไปหาปองเทมเลยปองเทมไม่ยิงเขาเนี่ย
อืม
อะไร
พี่พี่ใช้ละกล่องกูโอ้แม่กล่องโต
โอ้ยข้อยส่งไปให้คือเก่านั่นล่ะอะ
เอา
ทายแม่ใหญ่นี่นำแหน่
เจ้ายี่ส่งไปให้ไผบอกเจ็บก็สิจักกับมึงเนาะ
ทายพ่อใหญ่นี่มาอีก
เอาไปเพื่อ
ข้อยส่งไปเจ้าแต่ข้อยส่งไปปองเทพ
ฮะ
เฮ้ย